สวัสดีค่ะ พบกับ June and Khaow ค่ะ วันนี้นะคะ จูนนะคะ แล้วก็เด็กๆป ห้า ทับ
สองค่ะ
ทับสองเรามาประดิษฐ์กิจกรรมวิทยาศาสตร์กันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาประดิษฐ์โทรศัพท์แก้ว ก่อนที่จะไป
เคยทำกันนะเปล่า
อ่าก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ June and Khaow ด้วยนะคะ
เฮ้
ไปดูกันค่ะ อุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็จะมีแก้ว
เอาไว้เป็นโทรศัพท์ค่ะไหมพรมเอาไว้เป็นสายโทรศัพท์ค่ะ อันนี้เอาไว้เจาะรู อันนี้เอาไว้เจาะรูค่ะ
โอเค
เอาไว้
แล้วเดี๋ยวไปดูกัน พอเราได้อุปกรณ์แล้วนะคะ เราก็นำแก้วมาเจาะรูใช่ไหม แล้วเราก็เอาไหมพรมอ่ะลอยเข้าไปใช่ไหมลูก ระหว่างสองแก้วเลยก็จะได้ประมาณนี้ ผูกปมไว้นะคะ ความยาวตามต้องการได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดลองกัน
มีกรรไกรด้วยนะครับ ใช่
อ่ะได้เอาลอง นี่ไงนี่ไง อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้เจ้าแนนน้อย พูด อ่ะพูด
ลองไปทำกันดูนะคะ สนุกมากมากค่ะ
โอ้อีกรอบนึง
ลองไปทำกันดูนะคะ สนุกกันมากๆเลยค่ะ
<laughs>
เอาใส่ตังใส่ใส่สั้นใส่ยาวได้ค่ะ
ประสบความสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
สนุกไหม
สนุก
อ่าโอเคพูดมาเลย Hello อ่ะ ต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะเราทำโทรศัพท์ โทรศัพท์แก้ว อ่ะเดี๋ยวให้ปุ๊กพูด
โอเคฟุกพูด
ให้ให้ปุ๊กเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูเอาอันนี้อัดอ่ะปุ๊กพูดครูจะ
ฮัลโหล
อีกอีกรอบนึง
สวัสดีจ้า
อะไรนะครูจูนอ๋อครูจูนนี่จากปุ๊กพูดได้ยินปุ๊ก อ่ะศิวานนท์ลองพูดดิเดี๋ยวครูจะไปฟังทางโน้น
เขากูมันจะสั่น
สิงหาสิศิวานนท์พูดนะเดี๋ยวครูจะมาอัดวิดีโอ อ่ะศิวานนท์พูดดิ
ครูสวัสดีครับ
อะไรนะ
ครูสวัสดีครับ
เสียงมันก้องมาได้ในนู้นนะครู
อ๋อสวัสดีค่ะ
เสียงมันก้องมาในนั้น
เด็กๆ วันนี้สนุกไหม แล้วโทรศัพท์ของพวกหนูสามารถคุยกันได้จริงๆไหม
ได้
ชอบกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหม
จ้า
อ่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ให้ June and Khaow แล้วพบกันใหม่ค่ะ
อะไรอะ อะไรอะ